เรียนเชิญพี่น้องชาวขอนแก่นทุกท่านนะคะ ไปร่วมกัน เป็น เกียรติในงานเปิด ถนนข้าวเหนียวอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็ร่วมกันเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีถนนข้าวเหนียวของเรานะคะ ขณะนี้เคลียร์อยู่พระธาตุงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ค่ะขบวนแห่ที่ท่านได้เห็นต่อไปนี้นะคะเป็นขบวนแห่ของงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ซึ่งทางเทศบาลนครขอนแก่นร่วมกับจังหวัดขอนแก่นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขตสาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น สำนักประชาสัมพันธ์